ตอนที่ แปดสิบห้า เราค่อยเอาชีวิตมัน เจ้าตงหัวเราะเยาะเย่เฉิน พลางหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรและพูดเสียงดัง พี่เจ็ด ตอนนี้ฉันอยู่ที่โรงพยาบาลชุมชน พี่พาคนมาสักสามสี่คน มาหาฉันที่นี่หน่อย ฉันอยากจะฆ่าไอ้เด็กเปรตคนหนึ่ง เย่เฉินไม่ได้โทรศัพท์ แต่เขาได้ส่งข้อความถึงหงห้าโดยตรง มาที่โรงพยาบาลชุมชนที มีคนต้องการฆ่าฉัน ท่านหงห้าเห็นข้อความของเย่เฉิน ก็รีบโทรกลับมาทันทีและโพล่งถามออกมา คุณเย่ หมาตัวไหนกันที่มันกล้าจะทำร้ายคุณเย่ ช่างไม่รู้อะไรเสียแล้ว เย่เฉินพูดเบาๆ หยุดพูดไร้สาระ นายรีบมา ท่านหงห้าพูดทันที คุณเย่วางใจได้ ผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้ เจ้าตงเห็นเย่เฉินโทรศัพท์กับใครบางคนอยู่ ก็ยิ้มเยาะออกมา เป็นอะไรไป แกก็โทรเรียกคนมาด้วยงั้นเหรอ เย่เฉินยิ้มเย็นและพูดว่า บอกแล้วไง ว่าฉันจะทำให้พวกแกตายอย่างน่าอนาถ เจ้าตงเหมือนได้ยินเรื่องตลก เขาหัวเราะเยาะออกมาอย่างได้ใจ แกเป็นบ้าไปแล้วหรือเปล่า ในเมืองจินหลิงนี้ คนที่จะสามารถทำให้ฉันตายอย่างอนาถได้ แม่ของมันยังไม่ได้คลอดออกมาเลย ฮ่าฮ่าฮ่า หวังเต้าคุณพยายามที่จะลุกขึ้นนั่งบนเตียง และพูดอย่างใจจดใจจ่อ เย่เฉิน นายรีบไปเร็ว อย่าไปมีเรื่องกับผู้ชายคนนี้เลย นายไม่สามารถทำอะไรกับเขาได้ เย่เฉินเดินไปหาหวังเต้าคุณ แล้วดันเขากลับไปนอนบนเตียงและพูดเบาๆว่า นายนอนพักเถอะ หวังเต้าคุณกล่าวอย่างร้อนรน นายไม่รู้ที่ไปที่มาของเจ้าตรงคนนี้ดี นายอย่าไปยุ่งกับเขาเลย ตระกูลของเขามีอำนาจมากในจินหลิง เย่เฉินปอกส้มแล้วยัดเข้าปากพลางพูดว่า คนที่ฉันไม่สามารถยุ่งด้วยได้ เขายังไม่เกิด หลิวลี่หัวเราะและพูดว่า โอ้แม่เจ้า แกนี่โม้ได้ใจจริงๆ แกรู้ไหมว่าพี่เจ้าตงที่บ้านเขาทำงานเกี่ยวกับอะไร เย่เฉินตอบกลับอย่างไม่สนใจ ฉันไม่รู้หรอกว่าครอบครัวของเขาทำอะไร ฉันรู้แค่ว่าเขาจะต้องเป็นคนพิการไปตลอดชีวิต พูดจบเขาก็พูดอีกว่า อ้อ อีกอย่างเกือบลืมไป เธอเองก็ด้วยเช่นกัน ใบหน้าของหลิวลี่เคร่งขรึมทันที ดี ในเมื่อแกเป็นคนรนหาที่ตายเอง งั้นแกก็เตรียมตัวรอความตาย อยู่ที่นี่เสียเถอะ เย่เฉินถามหวังเต้าคุณขึ้น ในตอนนั้น เรื่องที่นายถูกพวกเขาทำร้าย หลิวเย่เซิน พ่อของหลิวลี่รู้เรื่องนี้หรือเปล่า รู้แล้ว ฉันโทรหาเขาแล้ว เย่เฉินพยักหน้าและถามต่อ เขาพูดว่าอะไรบ้าง หวังเต้าคุณดูโกรธและโมโหมาก เขาบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของคนหนุ่มสาว เขาไม่สามารถยุ่งด้วยได้ ความหมายของเขาก็คือ ไม่ต้องการให้ฉันไปพบกับเขา เย่เฉินถามต่ออีก แล้วเรื่องที่นายลงทุนไปหนึ่งแสนหยวนที่ร้านอาหาร นายได้บอกเขาไหม บอกแล้ว หวังเต้าคุณแสดงออกถึงความอัดอั้นมากขึ้น และกัดฟันพูด ตาแก่นั่นบอกว่าเงินหนึ่งแสนหยวนของฉันไม่ได้ใช้ลงทุนในร้านอาหาร แต่เป็นการได้รับเกียรติที่จะให้เป็นลูกเขยในอนาคต เขายังบอกอีกว่า ฉันไม่มีคุณสมบัติที่จะกลับไป และเขาก็ยังย้ำว่าจะไม่คืนเงินนั่นให้ฉันด้วย กล้าดียังไง เย่เฉินสถบเสียงเย็น ไม่แปลกใจเลยที่มีลูกสาวต่ำๆเช่นนี้ ที่แท้ก็เป็นคนบัดซบด้วยกันทั้งบ้านนี้เอง นี่เย่เฉิน แกกำลังพูดเรื่องอะไร หลิวลี่โกรธขึ้นมาทันทีและโพล่งออกมาว่า แกกล้าดียังไงมาว่าพ่อของฉัน ฉันคิดว่าแกคงไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วสินะ พอพูดจบ เธอก็เขย่าแขนของเจ้าตงอย่างเร่งเร้า พี่ตงมันกล้าด่าพ่อฉัน พี่ต้องจัดการมันนะ เจ้าตงเป็นเพียงเพลย์บอยคนหนึ่ง ส่วนสูงก็ไม่ถือว่าสูงมาก และรูปร่างของเขาอยู่ในเกณฑ์ธรรมดา เมื่อยืนอยู่ตรงหน้าเย่เฉิน เขาตัวเตี้ยกว่าเย่เฉิน รูปร่างของเย่เฉินนั้นดีมาก หากเขาสู้กับเย่เฉินจริงๆ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะชนะเย่เฉินได้ ยิ่งไปกว่านั้น เย่เฉินยังเคยเรียนวิชามวยหวิงชุน มาจากพ่อของเขาอีกด้วย เมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็ก หลังจากที่พ่อและแม่ของเขาจากไป เขาก็ไม่เคยล้มเลิกในการฝึกฝน แม้ในที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เขาก็ยังฝึกฝนอยู่ตลอด อาจจะเป็นเพราะเทคนิคการชกมวยที่เย่เฉินเรียนรู้มาตั้งแต่เด็ก เขาเลยไม่ถูกรังแกในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า และยังใช้ช่วยเหลือคนอื่นๆที่ถูกรังแก ดังนั้นหากเขาจะเอาเรื่องจริงๆ นับประสาอะไรกับเจ้าตง ต่อให้เป็นเจ้าตงสักห้าคน ก็คงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเย่เฉิน ในใจของเจ้าตงก็รู้ดีอยู่แล้วว่า ถ้าเขาต่อสู้กับเย่เฉินในตอนนี้ เขาจะไม่สามารถทำอะไรเย่เฉินได้เลย ตรงกันข้ามอาจเป็นเขาที่ถูกทำร้ายแทน ดังนั้นเขาจึงจับมือของหลิวลี่และเอ่ยปลอบโยน ที่รักไม่ต้องกังวล พี่เจ็ดกำลังพาคนมาที่นี่ เมื่อพี่เจ็ดมาถึงเราค่อยเอาชีวิตมัน